ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวังเหนือ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดลำปางกรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ ได้ดำเนินการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยประกอบด้วย การจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย
หนึ่งลูกหมูคุยกันว่า ฉันจะสร้างพวกเรามาสร้างบ้านกันเถอะ
มีวิสัยทัศน์คือกศน.อำเภอวังเหนือจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการคิดเป็น มีความรู้คู่คุณธรรมและพัฒนาสังคมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีพันธกิจ หนึ่ง จัดและส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยที่มีคุณภาพ สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อยกระดับการศึกษาพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายให้เหมาะสมทุกช่วงวัยและพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงบริบททางสังคมและสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างยั่งยืน สอง ส่งเสริมสนับสนุนและประสานความร่วมมือเชิงรุกกับภาคีเครือข่ายให้เข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนและจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยและการเรียนรู้ตลอดชีวิตในรูปแบบต่างๆให้กับประชาชน สาม ส่งเสริมและพัฒนาเทคโนโลยีทางการศึกษาและนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพในการจัดและให้บริการการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับประชาชนอย่างทั่วถึง สี่ พัฒนาหลักสูตรรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้สื่อและนวัตกรรมการวัดและประเมินผลในทุกรูปแบบให้มีคุณภาพและมาตรฐานสอดคล้องกับบริบทในปัจจุบัน ด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานสกร.อำเภอวังเหนือมีแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.และสอดคล้องกับบริบทความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย มีการดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมคุณลักษณะที่ดีอย่างต่อเนื่อง โดยมีการสอดแทรกในการจัดการเรียนการสอนกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเช่นโครงการค่ายวิชาการเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการลูกเสือจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ โครงการกีฬากศน.เกม โครงการค่ายอาสายุวกาชาด โครงการค่ายคุณธรรมนำชีวิต
นี่เสายังมันร้อนนั่นแหละหันหันยังไง
โครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทักษะทางวิชาการจัดแสดงผลงานสารความรู้สู่ชุมชนกศน.อำเภอวังเหนือจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนนำความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานมีความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพหรือการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น และมีการติดตามผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างต่อเนื่องกศน.อำเภอวังเหนือมีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับสภาพบริบทของชุมชนและท้องถิ่นเช่นวิชาวรรณกรรมท้องถิ่นลานาข้าวและวิชาประวัติศาสตร์วังเหนือ มีการดำเนินการพัฒนาและจัดหาสื่อที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนการสอนเช่นหนังสือเรียนรายวิชาบังคับและรายวิชาเลือกแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญานอกจากนี้ยังมีการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ต่างๆเพิ่มเติมเช่นระบบห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom สื่อ YouTube หนังสือออนไลน์ อีบุ๊ก สกร.อำเภอวังเหนือจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนนำความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานมีความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพหรือการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น จากผลการจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานของสถานศึกษาพบว่าผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีสอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษามีการดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่ส่งเสริมความสามารถในการคิดวิเคราะห์คิดอย่างมีวิจารณญาณและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่น เน้นให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ มีการคิดแบบองค์รวมคิดนอกกรอบสามารถตรวจสอบความถูกต้องตามหลักเกณฑ์ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีความสามารถในการอ่านและการเขียนภาษาไทยเพื่อการสื่อสารเป็นไปตามเกณฑ์ในแต่ละระดับการศึกษา และในภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเปอร์เซ็นต์ผู้เข้าสอบเฉลี่ยทั้งสามระดับได้เท่ากับร้อยละ เก้าสิบห้าจุดเก้าหก และมีเปอร์เซ็นต์ผู้สอบผ่านเฉลี่ยทั้งสามระดับได้เท่ากับร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสามสาม ภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเปอร์เซ็นต์ผู้เข้าสอบเฉลี่ยทั้งสามระดับได้เท่ากับร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า จากการติดตามผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐานที่นำความรู้ทักษะพื้นฐานที่ได้รับไปปรับหรือประยุกต์ใช้ พบว่าผู้จบหลักสูตรส่วนใหญ่มีการนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตและการประกอบอาชีพและในการประเมินตนเองของสถานศึกษาสถานศึกษามีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานอยู่ในระดับ ยอดเยี่ยม ด้านการจัดการศึกษาต่อเนื่อง สกร.อำเภอวังเหนือมีแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย หกสิบหก ด้านการจัดการศึกษาต่อเนื่องที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.และสอดคล้องกับบริบทความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย หนึ่ง สกร.อำเภอวังเหนือมีการดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่องให้กับกลุ่มเป้าหมาย โดยจัดกิจกรรมตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่กำหนดไว้ในหลักสูตร ซึ่งวิทยากรและผู้เรียนร่วมกันออกแบบให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนโดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถมีทักษะและมีคุณธรรมตรงตามหลักสูตรสามารถนำความรู้ไปใช้หรือประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตสำหรับตนเองครอบครัวชุมชนได้อย่างเหมาะสม มีการจัดทำแนวทางการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice สถานศึกษาต้นแบบส่งเสริมการเรียนรู้ด้านการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองกรมส่งเสริมการเรียนรู้ สอง สกร.อำเภอวังเหนือมีการดำเนินงานพัฒนาหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่หลากหลายและมีความสอดคล้องกับบริบทความต้องการของกลุ่มเป้าหมายส่งผลให้เกิดหลักสูตรที่มีคุณภาพและตรงกับบริบทความต้องการของชุมชนเช่นหลักสูตรผ้าทอพื้นเมือง หลักสูตรน้ำพริกลาบ หลักสูตรการเลี้ยงไส้เดือนดินหลักสูตรการเย็บรองเท้าหลักสูตรช่างตัดผมเป็นต้น สาม วิทยากรการศึกษาต่อเนื่องที่มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ตรงตามหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่เปิดสอน มีการจัดกระบวนการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่องที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาความต้องการของผู้เรียน มีการบูรณาการวิธีการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสม เน้นให้ผู้เรียนได้รับความรู้มีประสบการณ์มีทักษะทางวิชาชีพ สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม สี่ สกร.อำเภอวังเหนือเน้นให้วิทยากรภาคีเครือข่ายได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดทำหรือพัฒนาสื่อเรียนรู้หรือภูมิปัญญาท้องถิ่น จากผลการจัดการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องของสถานศึกษา พบว่าผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่องสามารถเข้าร่วมกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เป็นไปตามแผนการจัดการเรียนรู้ในแต่ละหลักสูตรได้สามารถผ่านกระบวนการวัดและประเมินผลจนมีคุณสมบัติครบถ้วน สามารถจบการศึกษาตามหลักสูตรในแต่ละหลักสูตรร้อยละหนึ่งร้อยในทุกหลักสูตร สถานศึกษามีนวัตกรรมด้านการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ อุปกรณ์งูกินเขียดยึดเหยียดนิ้วมือ ที่ได้รับรางวัลชมเชยจากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษากรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีผลิตภัณฑ์กลุ่มอาชีพการทอผ้าเสื้อคลุมฮักทอกศน.ตำบลร่องเคาะที่ได้รับคัดเลือกเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าบริการดีเด่นระดับอำเภอประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย สกร.อำเภอวังเหนือมีแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.และสอดคล้องกับบริบทความต้องการของกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการในชุมชน มีการสำรวจความต้องการเพื่อสามารถออกแบบการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์และกลุ่มเป้าหมายมีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานให้บุคลากรของสถานศึกษาทำหน้าที่จัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยและกำหนดผู้รับผิดชอบโครงการไว้อย่างชัดเจน มีกิจกรรม โครงการศึกษาตามอัธยาศัยมีสรุปข้อมูลจำนวนผู้ใช้บริการมีการรายงานสรุปผลการดำเนินงานโครงการหรือกิจกรรมเสนอต่อผู้บริหารและมีการนิเทศติดตาม มีแบบประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการเช่นโครงการบ้านหนังสือชุมชน โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่โครงการหน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบายขนาดเล็กและโครงการส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชน ครูและบุคลากรกศน.อำเภอวังเหนือดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยในพื้นที่และได้รับการพัฒนาศักยภาพในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยอย่างต่อเนื่อง มีการจัดภูมิทัศน์สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นจากผลการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยของสถานศึกษา พบว่าสกร.อำเภอวังเหนือได้ดำเนินงานที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.และสอดคล้องกับบริบทความต้องการของกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการในชุมชน มีการพัฒนานวัตกรรมส่งเสริมการอ่านเช่นป๊อปอัพสุภาษิตกล่องนิทานหรรษา จากผลการดำเนินงานในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยของสกร.อำเภอวังเหนือส่งผลให้ครูมีการพัฒนาการสร้างบทเรียนและพัฒนาแบบทดสอบโดยใช้เกม Word Wall เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นนวัตกรรมและ Best Practice ของสถานศึกษา